สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวบิวคือเก่าเนาะคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเนาะมื้อนี้สาวบิวก็อยู่มาไฮ่เมือนาอีกแล้วเนาะ มื้อนี้สาวบิวก็สิพาท่านผู้ชมลงมัดข้าวเนาะข้าวก็เกี่ยวตั้งแต่เมื่อวานนี่พู้นแหละเนาะ สาวบิวก็สิมัดเพราะว่าย้านฝนตกเนาะแต่ก็แดดเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ แดดอีกแล้วเนาะ เพราะว่าสาวบิวก็สิคนเนาะคนบ่หลายก็เลยคนขึ้นซะก่อนแล้วจึงเกี่ยวใหม่เนาะ ก็สบายดีทุกคนเด้อสบายดีหมู่เพื่อนทุกคน FC ทุกๆคนเนาะหรือว่าสิเป็นพังลาวพังไทยแล้วก็พี่น้องทางชาวอีสานเนาะก็ สบายดีเด้อ วันนี้สวิวก็สิพาท่านผู้ชมเนาะ หลังสิก่อนสิไปมัดข้าวสวิวก็สิเอาเพืองเนาะเอาเพืองไปโหยใส่บ่อนดินเนาะบ่อนสิไว้ข้าวหั่นแหละเนาะเวลาคนขึ้นมาแล้วก็ บ่ให้มันถืกขี้ดินนั่นแหละเนาะท่านผู้ชมบ่ให้มันสุ่ม ก็สิเอาเพือง ห้องขี้ดินนี่แหละเนาะ ตอนนี้ก็แก่มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังทอแต่ ยังบ่ได้คนลงเบิดเนาะท่านผู้ชม นี่ มาท่านผู้ชมมาคนเพืองลงซอยสบิวเนี่ยเนาะ สบิวกะสิคนเพืองเนาะท่านผู้ชมมาเด้อมาคนเพืองซอยกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปูบ่ให้มันสุ่มเนาะอย่ามันออกอย่าขาวมันออกงอก ว่าต้นมังหุงบ่ออกมันคือเด้ สิบ่ทมก้นมังหุงซะบ้าง หลังจากที่เอาเพืองปูแล้วเนาะท่านผู้ชมเพิ่นก็สิเอาแหย่งปูทับเนาะบัดนี้ก็สิไปคนข้าวลงมาใส่นี่แหละเนาะ นี่ตอนนี้ก็ปูแพแหย่งแล้วเนาะ มาก็มานอนก่อนแหละ ตอนนี้ก็ปูแหย่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชม บัดนี้ก็สิพู้นแหละลงไปมัดข้าวพู้นแหละเนาะ ก็สิ ปูแพยางก่อนเนาะ
ไว้โป๊กมันปู
ไว้โป๊กบ่ตัวนี้ หลังจากที่เราปูแพแยงแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมก็สิเอาตอกไปจุ่มน้ำเนาะบัดนี้ก็สิไปมัดข้าวพู้นแหละบ่อนสบิวเกี่ยวเมื่อวานนี่เนาะป้าท่านผู้ชมไปนำกันเลย ตอนนี้ก็เอาตอกจุ่มน้ำแล้วเนาะท่านผู้ชม ให้บ่าวจำพรเนาะ แบ่งกัน พอยังไปใหญ่งูยังทันได้มา ตอนนี้เขากำลังสิลงมือมัดข้าวเนาะท่านผู้ชมมาเลยมาเด้อ FC ทุกคนมามัดข้าวนำกันเนาะ เอากลับน้อยๆมาโฮมกัน ก็ได้มัดหนึ่งนี่ท่านผู้ชม ก็ได้สองหมัดเนาะ ก็ได้สองหมัด ก็ได้ซับหมัดท่านผู้ชม มื้อนี้ก็แดดอีกแล้วเนาะเป็นมื้อที่สองเนาะท่านผู้ชมแดดอีกแล้วมื้อนี้ แต่ FC หลายคนเพิ่นก็ว่าพายุสิเข้าวันที่24 25เนาะ มื้อนี้ก็วันที่22แล้วเนาะท่านผู้ชมสบิวก็เลยบ่อยากเกี่ยวลายเนาะก็ต้องคนที่ว่าเกี่ยวเมื่อวานนี่ซะก่อนเนาะ ย่านมันห้ำเนาะท่านผู้ชม มาเด้อท่านผู้ชมมาเด้อหมู่เพื่อน FC ทุกคนมามัดข้าวซอยเนาะมื้อนี้คือสิบ่ได้เกี่ยวแล้วเนาะท่านผู้ชมคือสิคนอยู่บนมือแล้ว มันก็มัดมันทันทองสิแล้วดอกเนาะ หมักข้าวจุ่มน้ำ ท่านผู้ชมเอ้ยหมักข้าวจุ่มน้ำ เป็นน้ำเยอะแยะครับ นี่ หมักข้าวจุ่มน้ำแล้ว ต่อขาดท่านผู้ชม มัดใหม่อีกเนาะ ตอนนี้เขาก็มัดเข่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมอะไรก็จะเป็นมัดเข่าคอยเนาะ งามนะท่านผู้ชม มันก็สิมัดแล้วแล้วเนาะ หลังจากที่เขามัดแล้วเราก็สิพาท่านผู้ชมไปเอา แนวมาหาบเนาะบัดนี้ หาบเอาเนาะรถคันเช้ารถจะไทยแก่กะ มันลงมาได้เพราะว่ามีแต่ขี้ตมเนาะมันลม ป้าท่านผู้ชมมันนี้มาหาบข้าวซอยกันเนาะ นี่อาจจะเป็นไม้คลาวเนาะท่านผู้ชม
ทำมา
อีพ่อเฮ็ดให้
โอ้ยลืมแค่นี้นะ
เจอจักหมัดนะท่านผู้ชม
ที่มาหามาเอา
มาหาบข้าวซอยกันเด้อวันนี้เด้อ
โอ้คือปวดเยี่ยมเลย อุ้ยเขามันหาวตายนะ แล้ว
เริ่มนักแล้วเนาะท่านผู้ชม
มาบ่ สองหมัดฮะ มาบ่
เอาอีกยังบ่ได้นัก
นั่นเดี๋ยวมันนักแล้ว
ยัง
ยังไง
เบิ่งละหาหมัดเนาะท่านผู้ชมพอนักแล้วนักแล้ว เกิบมาได้สบัน
ลืมไม่ได้เข้า ไปทำได้
หาบแรกมาท่านผู้ชมแล้วก็มือแรกที่ได้หาบเข่าเนาะก็ซีนักๆแน่น้อยหนึ่งเนาะ โอ้ยฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นหาบที่สองเนาะท่านผู้ชมบัดนี้ก็สิเปลี่ยนกันหาบเนาะเพราะว่าไม้มันมีอันเดียวเนาะ อีพอเสียบให้เพิ่นบัดนี้ ข้าวก็สุกหลายพอสมควรเนาะท่านผู้ชม หน้าให้ใหญ่เกี่ยวเมื่อวานนี่ก็ยังบ่ทันได้ครึ่งซ้ำเนาะ
ฉันสิดูเถอะนี่
มัดข้าวเฮาได้ค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็หาบขึ้นมาแล้วเนาะท่านผู้ชม เพิ่นก็ใส่ตั้งแต่เนาะปู่ย่าตายายเฮาพู้นแหละเนาะ ตอนนี้ก็สิเป็นหาบสุดท้ายเนาะท่านผู้ชมปลาลงไปเอานำกันเนาะบัดนี้หาบสุดท้ายอีพ่อเพิ่นถ่ายอีลุง ให้ถือหนึ่ง ไปสอนนะเจ๊ ตอนนี้ก็ลงฮอนไฮหน้าเนาะท่านผู้ชมอีพ่อกำลังเสียบข้าวให้เนาะ11 โมงล่ะ
กินมา กินมา
ป้าได้ไหม
เอาพาอะไรนี่
ป้าโทรนักอะไร
มันก็นะให้มันนักแล้วเขา นี่มัน โผล่ไปเลย คือมันถอย
หล่นหลายหลายได้
โอ้ย วันนี้เขาห่าวเลย ไปผม มันครับ มันนัก
<laughs> ไม่อยากก็เลยนักเลย
กินมาเบิ่งนะ ไป
นักอีลีนักอีลี เจ็บบ่าแล้ว
ไปแล้ว มันพัดมันอยู่ด้วย
ปีหนึ่งหับ
ไป
เทื่อหนึ่ง หาบข้าวอย่างน้ำท่านผู้ชม หาบข้าวอย่างน้ำ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแต่ไฮหน้าเลยเนาะท่านผู้ชม โอ้ย มันนักเถอะบัด หาสุดท้ายบัดนักเนาะ หาสุดท้ายบัดนัก มา ถึงผ่าแจ้งสว่างแท้ หาสุดท้าย ก็ เอาก็หาสุดท้ายท่านผู้ชม หลังจากที่เขาหาบข่าวแล้วเขาก็สิพาท่านผู้ชมหรือว่าพาพี่น้อง กองข่าวเนาะบัดนี้ มาท่านผู้ชมมากองข่าวนำกันเนาะบัดนี้ มันก็จุ่มน้ำก็มีมันออกงอกก็ได้ค่ะ จุ่มคืนเดียวก็ออกงอก สบิวแต่ละปีกับกองข่าวใส่ ห่มไม้เนาะท่านผู้ชม แล้วก็กองแล้วแล้วก็เอา แพยางโปกเมียนเนาะ ถ้าเป็นเฮือนอื่นหรือว่าบ้านอื่นก็เจ้าก็สิเฮ็ดตูบคือตูบใส่งัวนี่เนาะหรือว่า ไว้เนาะแต่สบิวบ่มีกระตูบก็เลยใส่ห่มไม้ไว้ แล้วก็เอาแพยางโปกเอาเนาะ บางเฮือนก็เจ้าก็ใส่กระตูบก็เจ้าเฮ็ดกระตูบดีเนาะสบิวบ่ได้มีกระตูบก็เลยใส่ห่มไม้ไว้ แล้วก็เอาแพยางโปกเอา ยังพอ ตอนนี้สวิว ก็ข่าวแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมข่าวที่เกี่ยวเมื่อวานนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละเนาะเกี่ยวมือละนิดมือละหน่อยแหละเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าคนในเฮือนสบิวก็บ่หลายคนเนาะมี3คนพอลูกเนาะ ก็เลยเกี่ยวเอามือละน้อยเนาะ ก็ข่าวก็ได้ลาเติมได้ท่านผู้ชมงานน้อยๆนี่ค่ะ สำหรับคลิปคนข่าวและก็มัดข่าวเนาะท่านผู้ชมก็ แล้วไปที่เรียบร้อยเนาะสำหรับคลิปนี้สบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสบิวในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อ